สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็ขอเอาภาพนี้เป็นภาพประกอบแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาไปถ่ายคลิปอะไรเลยครับ เพราะว่าต้องเตรียมฤดูทำนาถัดไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่พี่ๆทุกท่านถามมามากที่สุดนะครับ รวมปัญหาในคลิปนี้เลย รวมทั้งปัญหาวิธีการใช้ที่ถูกต้องของยาหรือปุ๋ยเกล็ดหรืออะไรต่างๆเนี่ยว่าเราใช้ถูกวิธีกันหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มจากขั้นตอนแรกหลังจากที่เราหว่านข้าวลงไปเลยนะครับ เมื่อเราหว่านข้าวลงไปแล้วเนี่ยในช่วงจะอากาศหนาวนะครับ หรือว่าอากาศแล้งลมพัดแรงดินแตกร่อนหน้านะครับ หรือเขาเรียกดินตกสะเก็ดนะครับ ก็ให้ทุกท่านสังให้ทุกท่านหล่อน้ำไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องหญ้าแล้วนะครับ หล่อน้ำไปเลยเพื่อรักษาต้นข้าวไว้ก่อนนะครับ หลังจากเราหล่อน้ำไปแล้วเนี่ยเสร็จแล้วหล่อให้ท่วมเลยแล้วก็ระบายออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็สังเกตต้นข้าวกับต้นหญ้านะครับ ถ้าต้นหญ้าลูกพุขึ้นนะครับ ต้นข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วสามารถหล่อน้ำได้เหมือนคลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับ สามารถหล่อน้ำแล้วคุมน้ำได้ทั่วดินก็ฉีดยาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ข้าวกับหญ้าเนี่ยจะต้องไม่เกินสิบห้าวันนะครับ อ่าคำถามต่อไป เราสามารถฉีดยาซ้ำได้ไหมอ่าผมตอบเลยว่าฉีดซ้ำได้นะครับ ก่อนใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งสามารถฉีดซ้ำได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับ ฉีดซ้ำได้เลยก่อนใส่ปุ๋ยนะครับคำถามต่อไปเราสามารถดำนานะครับ หรือว่าดำซ่อมแซมข้าวเราเนี่ยไปได้จนถึงเมื่อไหร่ผมบอกเลยไม่เกินสามสิบวันนะครับ เราสามารถดำซ่อมได้ไม่เกินสามสิบวัน หรือไม่เกินใส่ปุ๋ยรอบที่สองนะครับ สามารถดำซ่อมได้อ่าคำถามต่อไป เราสามารถใช้ยาแมลงที่เป็นชนิด อี ซี เป็นขวดได้ไหม ผมตอบเลยว่าได้นะครับ แต่ผมบอกแล้วว่า อี ซี สามารถผสมได้แค่เพียงขวดเดียวอย่างเดียวในการผสมกับตัวอื่นนะครับ เช่นเราจะไม่เอา อี ซี หลายๆตัวมารวมกันแล้วฉีดในครั้งเดียวไม่เอาแบบนั้นไม่เอาไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะจบไปนะครับ เราจะเอา อี ซี ผสม เอส ซี ผสม ดับเบิลยู อะไรได้หมดนะครับ แต่อย่าเอา อี ซี กับ อี ซี หลายๆตัวมาผสมกันอ่ะคำถามต่อไปนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับเราสามารถตัดใบได้ไหม สามารถ ตัดใบข้าวแล้วมีผลกระทบต่อรวงไหมผมตอบเลยว่ามีผลกระทบต่อรวงแต่ไม่มากนะครับจากร้อยเม็ดอาจจะเหลืออยู่แค่ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ก็หายไปยี่สิบแน่นอนเพราะว่าเราไปตัดโรงอาหารเขาออกไปครึ่งหนึ่ง จนทำให้เขาเหลือโรงอาหารอีกครึ่งเดียวนะครับ ข้อเสียของการตัดใบหนอนก็จะเข้ามาทำลายง่ายเพราะว่าข้าวมันยืดใบใหม่ขึ้นมานะครับทำให้ใบข้าวไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับ ก็ให้มันฉีดยาแมลงนะครับแมลงกับปุ๋ยได้เลยนะครับ แต่ข้อดีก็คือถ้าลูกหญ้าอ่อนๆเนี่ยเช่นลูกพวกลูกหญ้าข้าวดีดข้าวเด้งอะไรพวกนี้มันอ่อนๆโผล่เข้ามาเนี่ยสามารถตัดได้เลยครับ เราดีกว่าเราปล่อยให้หญ้าพวกนี้โตขึ้นมาคุมนะครับสามารถตัดได้นะครับ เพราะเราทำนาสบายใจเรานะครับ แต่ถ้าพืชเนี่ยมันมันมีความสูญเสียอยู่แล้วนะครับเราไปตัดโรงอาหารเขา อ่าต่อ จบแล้วนะครับกับการตัดใบข้าวอ่าคำถามต่อไป เราจะไปใช้ออติว่าตอนไหนนะครับออติว่าเนี่ย ทำไมผมถึงไม่แนะนำให้ใช้ช่วง สามสิบถึงสี่สิบ วันเพราะว่าออติว่าเนี่ยไปใช้ช่วงนั้นมันเปลืองมันแพงนะครับจะแนะนำให้ไปใช้ช่วงท้องบางนะครับท้องกลมท้องบางหรือออกโพเพใช้ออติว่าจะดีที่สุดนะครับ อ่ะจบไปนะครับ แมนโคเซปนะครับ แมนโคเซป เมทาแล็กซิลนะครับหรือ ยาพวกตระกูลกาบใบเหลืองกาบใบแห้งนะครับ เราสามารถไปฉีดได้ตอนไหนคือสามสิบวัน นะครับหลังจากหมดปุ๋ยรอบแรกนะครับหรือเราจะไม่ใส่ปุ๋ยรอบสองเราจะไปฉีดช่วงสามสิบนะครับสามสิบวัน จนไม่เกินสี่สิบห้าวันนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเราจะไปใช้พวกออติว่ากันแหละนะครับ อ่ะก็จบไปนะครับพวกกาบใบเหลืองจะเกิดในช่วงนั้นนะครับ อ่าเรามาดูอะโมเล่อะโมเล่นี่เราจะฉีดช่วง จบนะครับคือระยะสุดท้ายหรือออกรวงระยะสุดท้ายเช่นออกรวงทองหมดแปลงแล้วนะครับจะหลังสลัดเกสรออกหมดแล้วเราถึงจะใช้อาโมเล่นะครับเราจะไม่เอาอาโมเล่ไปใช้จุดอื่นนะครับเพราะว่าอาโมเล่เนี่ยถึงจะมียากาบใบแห้งก็จริงมันมีตัวแทนอยู่ครับที่ถูกกว่าอาโมเล่ อาโมเล่มันแพงนะครับฉีดรอบสุดท้ายฉีดให้คุ้ม นะครับ อ่ะจบไปนะครับ เรามาดูคำถามต่อไป ไทอะมีท็อกแซมกับไพมีโทซีนแตกต่างกันยังไงไทอะมีท็อกแซมจะใช้ได้ตั้งแต่ข้าวอายุเจ็ดวัน จนตลอดจนอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันเลยนะครับ นี่คือไทอะมีท็อกแซมนะครับได้ทั้งบัวได้ทั้งเพี้ยนะครับแต่ไม่เก่งเท่ากับ มันไม่เก่งเพี้ยกระโดดนะครับถ้าเราอยากจบนะครับ ไพมีโทซีนนะครับตัวต่อไปไพมีโทซีน เราจะไปฉีดช่วงไหนฉีดตั้งแต่ข้าวกลมยัน จบหรือออกรวงอาโมเล่นะครับนี่คือ ไพมีโทซีนนะครับการใช้แตกต่างกันทำไมเราไม่เอาไพมีโทซีนไปฉีดช่วงข้าวเล็กมันไม่มันมันแพงครับมันเปลืองเพราะว่าในช่วงข้าวเล็กเนี่ยเพี้ยกระโดดมาดูดก็จริงแต่ข้าวเราไม่เสียหายหรอกครับเพราะว่าคล้ายๆบัว ยิ่งกลัวเรารักษาได้นะครับฉีดยารักษาฉีดยาแก้ป้องกันไปข้าวก็จะแตกกอขึ้นมาใหม่อยู่ดีนะครับไม่ต้องกลัว แต่ช่วงที่ข้าวท้องแล้วเนี่ยให้ดูแลหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่สำคัญผมเคยพูดมาตลอดนะครับ อ่าคำถามต่อไปนะครับอันนี้จบจบไปอีกหนึ่งคำถาม คำถามต่อไปคือ ทำนาเนี่ย เราทำ แบบคนสมัยก่อนนะครับกับคนสมัยใหม่ทำเนี่ยต่างกันยังไง คนสมัยก่อนเนี่ย เขาทำนาเนี่ยเขาทำปานีบนะครับ เขาทำเขาใช้เวลาทำนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ทำนาปังเขาทำนาปีนะครับซึ่งเรื่องหญ้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยน่ากังวลเหมือนยุคปัจจุบันนะครับเพราะยุคปัจจุบันเป็นข้าวนาปังข้าวเร็วนะครับ ไม่เหมือนยุคอดีต นะครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับ เพราะว่าความรู้ก็แตกต่างกันไปนะครับยุคสมัยใหม่ก็ตามยุคสมัยนะครับอ่าเรามาดูเรื่องต่อไป นะครับ ส่วนเรื่องยารอบที่หนึ่งรอบที่สองจนถึงรอบที่หกเนี่ย ผมขอบอกอย่างนี้นะครับ ให้พี่ๆเลือกใช้เลือกดูดังดังนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ไม่เป็นเชื้อราน้ำหมักเชื้อรายุบนะครับหรือเชื้อราเป็นรูปหกเหลี่ยม ก็ตัดไตไซคาโซนออกนะครับ เอาไตไซคาโซนไปใส่อยู่สามช่วงนะครับคือช่วงที่หนึ่งช่วงระยะแตกกอก็คือหลังใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งนะครับ อ่า ครั้งที่สองให้ไปใส่รวมกับออติว่านะครับ ในรอบที่สี่รอบที่ห้านะครับแล้วก็รอบที่หก สามช่วงให้ใส่อยู่ประมาณสามช่วงนี้นะครับ ก็จะทำให้ข้าวพวกท่านปลอดภัยนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับคำถาม วันนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยว่ากันใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดแชร์ความรู้นี้ไปให้คนรอบข้างนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ